เชิญ อืม
ตอนนั้นเนี่ย
ไม่นานครับ
อืมอย่าพึ่ง ค่าอะไรเหรอคะทำไมเยอะจัง
เฮียอยากให้อ่ะ หนูอ่ะเป็นผู้หญิงทั้งสวยทั้งฉลาด
ก็ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรเพราะเฮียมีเยอะ
เฮีย เฮียไปอดอยากมาจากไหนอ่ะทำไมเล่าร้อนจัง
ก็เฮียไม่เคยเจอคนสวยและรักใจแบบหนูเลย
ฮัลโหลโชเฟอร์สุดหล่อ มารับฉันที่หน้าออฟฟิศเดี๋ยวนี้เลยนะ
ได้ครับคุณเมยเดี๋ยวผมจะรีบไปนะครับ
แน็ก นายนี่ก็ดูเป็นคนดีนะ ต่อไป นายต้องดูแลคุณท็อปให้ดีๆ ช่วยเขาทำงานเยอะๆนะเข้าใจไหม
เรื่องนี้คุณนายไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมก็ทำแบบนี้มาตลอดแล้วครับ
อืม งั้น งั้นเดี๋ยวฉันจะตอบแทนด้วยการพานายไปกินข้าวดีไหม นายอยากกินอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้ครับ
แต่เดี๋ยวฉันต้องกลับบ้านไปอาบน้ำก่อนเพราะรู้สึกตัวเหม็นมากเลยอ่ะ เออแต่ต้องให้นายไปช่วยรูดซิปนะไม่มีใครอยู่บ้านฉันรูดซิปข้างหลังไม่ได้ นะ
ครับ
เดี๋ยวนายรอฉันแป๊บหนึ่งนะฉันขอไปอาบน้ำก่อน เสร็จแล้วรอนานไหม
ได้ครับ
เนี่ย ฉันไม่รู้เลยอะว่าจะเลือกใช้น้ำหอมกลิ่นไหนดี นายช่วยดมให้หน่อยได้ไหมว่ากลิ่นไหนหอม ลองอันนี้ก่อนเนาะ ดมให้หน่อย กลับมาแล้วค่ะ
อ้าว
วันนี้ไปเดินช้อปปิ้งมาเหนื่อยมากเลย เมื่อกี้อ่ะฉันไปคุยกับเสี่ยชัยมาแล้วนะเรื่องเซ็นสัญญา เขาเริ่มใจอ่อนแล้วล่ะคุณ ถ้าเขาเซ็นสัญญากับเราจริงๆนะ ธุรกิจของเราคงไปได้ดีแน่นอน
ใช่ใช่ใช่ เมย์ท้องเหรอ คุณท้องเหรอ
ค่ะไม่ท้อง
คุณท้องกับใคร
คุณถามแบบนี้ได้ยังไง ก็ต้องท้องกับคุณสิ ฉันอยู่กับคุณตลอดนี่
ผมถามอีกรอบว่าคุณท้องกับใคร
ก็คุณไง
กูเป็นหมัน มึงไปท้องกับใครมา ฮะ เมย กูจะถามมึงอีกครั้งมึงไปท้องใครมาฮะ
ก็ท้องกับคุณไง
ฮะ ไปท้องใคร จะไปไหนฮะมานี่ ฮะ มึงตอบกูมาสิมึงทำแบบนี้กับกูได้ยังไงฮะ
ก็มึงไม่มีน้ำยาเองอะ
มึงกล้าสวมเขาให้กู มึงมีคนอื่น มึงออกจากบ้านกูไปเลยนะ และมึงอย่าหวังว่ามึงจะได้สมบัติจากกูสักชิ้น
เออกูมีคนอื่น ก็ผู้ชายอย่างมึงมันกระจอกไง ผู้ชายอะไรวะไม่มีน้ำยาซะเลยอะ กูจะบอกมึงให้นะ คนใหม่ของกูอะ มีดีกว่ามึงหลายเท่า ทั้งรวยกว่าธุรกิจใหญ่โต คนอย่างมึงอะ มันก็แห่กระจอกคนหนึ่งเท่านั้นแหละ สมบัติของมึงกูไม่ต้องการหรอกเว้ย เสียชาติเกิดเป็นผู้ชายก็มีลูกไม่ได้
เชิญ ว่าไงหนู
เฮียคะ เมย์เลิกกับสามีแล้วนะคะ ตอนนี้เมย์ตั้งท้องกับเฮียค่ะ
อะไรนะ หนูท้องแล้วเหรอ
ค่ะ
แล้วหนูไปท้องกับใคร
ก็เฮียไงคะ
หนูไปเอาออกเลย เฮียมีลูกมีเมียแล้ว เมียเฮียก็ดุ ถ้าหนูไม่อยากตายอ่ะรีบใส่หัวออกไป
เฮีย แต่ถ้าเฮียไม่อยากรับผิดชอบเรื่องลูกอ่ะก็เอาเงินมาให้หนู
เฮียก็ให้ไปหมดแล้วไง ยังไม่พออีกเหรอ ใส่หัวไป
เฮียเลยบอกว่าหนูทำงานเก่งไงนะ แล้วหนูเป็นเมียคนนะเฮีย นะ
ไม่ได้ รปภมันลากอีนี่ออกไป
เฮีย
ข้าวหลังไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตเฮียอีก ไม่งั้นเฮียเอาเธอตายแน่
แน็ก ฉันเลิกกับท็อปแล้วนะ ฉันขอมาอยู่กับคุณได้ไหม ฉันไม่มีที่ไปแล้วจริงๆ
นี่คุณพูดบ้าอะไรเนี่ย คุณดูสภาพผมสิ ผมยังเอาตัวเองไม่รอดเลย แล้วผมจะมาดูแลคุณได้ยังไง
แต่ฉันท้อง คุณคือพ่อของเด็กคุณต้องรับผิดชอบ
นี่คุณมั่วหรือเปล่าเนี่ย ผู้หญิงแบบคุณอะ ไปเที่ยวนอนกับใครก็ไม่รู้ไปทั่ว แล้วจะมากล่าวหาผมได้ยังไง
แต่แต่ฉัน
อย่าทำแบบนี้ ถ้าเกิดคุณท็อปรู้ แล้วไล่ผมออกจากงาน ผมจะทำยังไง
แต่ฉันเป็นเมียคุณนะคุณทำแบบนี้กับฉันไม่ได้
ลืมไปเถอะ ออกไปซะ ออกไป ออกไปเลย